ส่วนนี้จะเป็นโซน parking จอดรถ 2 คัน ตอนแรกอ่ะแปลนลูกค้าเขาอยากได้จอดไปฝั่งนี้
อืม
แต่ว่าพอดู layout แล้วมันไม่ค่อยสวย มันจะตันๆ ตรงนี้ก็เลยจัดใหม่ให้เข้าตรงนี้ แล้วก็ ลงจากรถมาเนี่ยจะเป็นทางเดินที่เชื่อมเข้าไปโซนบ้าน ทางซ้ายจะเป็นฟาร์ม แล้วก็ขวามือเนี่ยจะเป็นห้อง store ห้อง service room แล้วก็ powder room หรือ mudroom ที่ลูกค้าเขาอยากได้ คือตรงโซนเนี้ยจะให้เข้าห้องน้ำได้ 2 ทางจากฟาร์มเข้ามา
Mudroom
mudroom แล้วก็ทะลุมาเป็นโซนห้องเก็บรองเท้า ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ circulation เนี้ยเราเดินตรงมาเป็น circulation หลักเนี่ยก็จะแจก 2 ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโซนของ guest ที่จะมี 2 ห้องพัก ขวามือเนี่ยก็จะเป็น foyer ที่มันสามารถใช้งานเชื่อมต่อกลับมาย้อนศรตรงนี้ได้ แล้วก็ทะลุเข้ามาตรงกลาง แจกไปเป็นด้านบนเนี่ยจะเป็นโซน living แล้วก็ทะลุตรงไปเนี่ยจะเป็นโซน private ที่จะเป็น master room master bedroom walk-in closet แล้วก็ส่งมาที่เป็น master bathroom แล้วก็ล่างสุดเนี่ยจะเป็นโซนออฟฟิศ โดยตรงทางเชื่อมเนี่ยจะมีทางเชื่อมที่ลูกค้าเขาอยากได้เป็น transparent แบบมีกระจกซ้ายขวาแล้วก็เป็นสวน อันนี้ก็เดินมาข้างหลังเนี่ยจะมีเป็นช่องแสงจากด้านบนเห็นเป็นผนังแล้วก็เป็นสวนสำหรับออฟฟิศ
อืม
washing จะเข้าจากโซนนี้ฮะ ตรงนี้จะเป็นโซนของ
โอเค
pet ของสัตว์เลี้ยง
อันนี้ pantry นี่หมายถึงอะไรยังไงอะ
pantry นี่เป็นแบบเป็นครัวฝรั่งครับในแบบที่เขาขอมาเขาขอเป็น pantry
กำลังสงสัยว่ามันเป็น pantry ทำไมความเข้าใจปะพอเคยสงสัยไหมตอนที่ทำ
ครับก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาไว้ตรงนี้เพราะตรงนี้มันมี pantry อยู่แล้ว
Pantry เขามันจะมี light kitchen ที่เขาเขียน
อ๋อ ตรง light kitchen จะเป็นโซนนี้
แต่ pantry เขาอันเนี้ยเขาหมายถึงห้องเก็บวัตถุดิบ
คำว่า pantry เขาคือไว้เก็บสต็อกของ
ใช่ใช่แต่ว่าใหญ่นะ
โอเค อันนี้คือสี่
12 ตารางเมตร
เดี๋ยวค่อยปรับแผนที่นี้อันนี้ตามที่เขาเนาะ
ใช่ตามล็อกของเขา แต่ว่าเขามีขยายบ้างตอนแรกอะ ไอโซนนี้มันเล็กมาก
อ่า
เขาใส่มาแค่นิดเดียวเองแต่มันต้องขยาย